ใครที่ใช้กล่องโฟมมือสองในการเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับ หลังจากที่อุดรอยรั่วต่างๆ เสร็จเรียบร้อย ล้างน้ำเปล่า เราก็อาจจะไม่แน่ใจว่าจะมีเชื้อโรคหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาล้างกล่องโฟมนะครับด้วยด่างทับทิม ด่างทับทิมนี้ผมก็ได้มา 1 กิโลกรัมนะครับ 100 กว่าบาทนะครับ ไม่แพงนะครับ ใช้นิดเดียวนะครับ ผมใช้มาเป็นปีแล้วนะครับ ใส่นิดเดียวตามในวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับจะล้างบ่อล้างตู้ปลาต่างๆนะครับ แนะนำนะครับแช่ด่างทับทิมอย่างน้อยก็ 2 ชั่วโมงก็ยังดีนะครับสำหรับกล่องโฟมที่ผมได้มาเป็นกล่องแซลมอนมือสองนะครับแล้วก็ทำการอุดรอยรั่วไปนะครับล้างน้ำเปล่าก็คงจะไม่สบายใจนะครับ ผมจะทำการแช่ด่างทับทิมไว้ประมาณ 1 คืนนะครับพรุ่งนี้เช้าถึงจะใส่น้องปลาเลี้ยงนะครับ หลังจากที่เราใส่ด่างทับทิมลงไปในน้ำแล้วนะครับ เราก็ทำการปิดถุงให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับก็ใช้มือเราเนี่ยนะครับผมวนๆๆๆให้ด่างทับทิมละลายลงไปในน้ำนะครับก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนด่างทับทิมจะละลายลงไปในน้ำจนเกิดสีม่วงๆแบบนี้นะครับก็ทำทั้งสองกล่องแบบเดียวกันเลยนะครับผม หลังจากละลายหมดแล้วนะครับพี่ๆก็ทิ้งไว้เป็นเวลา1คืนนะครับพรุ่งนี้เช้าถึงจะปล่อยน้องปลาได้นะครับใครที่กำลังเลี้ยงปลาหางนกยูงหรือปลาสวยงามต่างๆนะครับ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ เทคนิคดีๆแบบนี้ครับ สวัสดีครับ